สวัสดีครับผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับวันนี้เราจะพาไปดูเบื้องหลังการไปถ่ายเก็บบรรยากาศงานนะครับจริงๆเหมือนไปถ่ายไลฟ์แต่ว่า เขาใช้ว่าเก็บบรรยากาศเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ไปไลฟ์นะครับ ยังใช้อุปกรณ์เซตเดิมนะครับเบื้องหลังเอาไปถ่ายงานบรรยายนะครับเป็นงานบรรยายโชว์สไลด์ขึ้นบนเวทีที่ตลาดหลักทรัพย์ซึ่งเหมือนเขาจะมีทีมกล้องอยู่แล้วทีมหนึ่งนะครับแต่ว่าเหมือนเราเป็นทีมสำรองรอบนี้ <laughs> ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นทีมหลักแต่ว่าวันนี้เป็นทีมสำรองแบบเก็บบรรยากาศซึ่งก็จะคือตั้งกล้องเหมือนตอนทำงานจริงปกติเลยบนเวทีเราจะตั้งกล้องตรงกลางไว้2กล้องเป็นกล้องกว้างกล้องแคบนะครับแล้วก็อีกกล้องหนึ่งกล้องตัวที่3เป็นกล้องถ่ายเจาะ เดี๋ยวไปดูหน้างานก่อนว่าจะถ่ายเจาะมุมซ้ายมุมขวาแล้วก็จะมีอีกกล้องหนึ่งเป็นกล้องบินนะครับซึ่งจะเอาไว้ถ่ายตรงหน้า backdrop ข้างหน้าหรือว่าบรรยากาศงานอื่นๆเป็นกล้องฟรีอิสระนะครับก็จะเป็นกล้องที่ถือ rig ไว้ถือแล้วก็มีขาตั้งกล้องเอาไว้พักขา แค่นั้นเสียงทั้งตรงหน้างานปกติครับเสียงอ่ะมันจะมีตรงข้างๆเวทีอยู่แล้วนะครับหรือว่าจะเป็นห้องควบคุมเสียงตรงไหนก็ตามซึ่งเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเสียงเขานะครับอย่างมากเราก็แค่ลายสายเอาออกมาจากเขาแล้วก็มาเข้ากับมิกเซอร์มาเข้าระบบเราแล้วก็บันทึกจบแค่นั้นนะครับซึ่งวันนี้เช้ามาก นี่ 6:30 นเขานัด 7 โมง แล้วก็งานเริ่มประมาณ 9 โมงแล้วก็เสร็จประมาณเที่ยงนะครับ สุดสุดเลย ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปอยู่ขึ้นทางด่วนยาวไป พี่เดิมคนเดิมนะครับกับ Suzuki Ertiga
ต้องบอกรุ่นด้วยล่ะ
<laughs>
นี่อุปกรณ์ทุกอย่างไง เสื้อ
บอกองค์กรทุกอย่าง
เสื้อ H&M อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เสื้อ Uniqlo สองตัว Uniqlo
นาฬิกาเสี่ยวมีนะฮะโทรศัพท์ทีมงาน
แล้วแบบไอ้เหี้ยฟ้าอย่างครึ้มฝนจะตกไหมวะวันนี้แต่ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือวันเสาร์นะครับดังนั้นไม่มีคน รถอย่างโล่งคือตอนแรกผมก็ตกใจนึกว่าวันนี้วันธรรมดา แบบครึ่งชั่วโมงไม่มีทางทันแน่นอน วันนี้วันหยุด โล่งเชียว เอาของลงก่อนนะครับเราเอากระเป๋ามาเหมือนเดิม เซตเดิม เราจัดกระเป๋าให้เรียบร้อยตั้งแต่ก่อนวันมานะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือเป็นกระเป๋าลากสะพายคนละใบแล้วก็ถือ 2-3 ใบ นี่ Manfrotto Spinner 5ยังใช้อยู่ทุกงาน มี Intercom ด้วยมีสาย100 เมตรมาแล้วก็พวกขาตั้งสายเสียงอยู่ในนี้ ไป เดี๋ยวเราก็ต้องเอาของขึ้นเข้าทางข้างหลังนะครับใครมาเซตก็คือเราจะต้องขึ้นทางนี้ มีแลกบัตรตรวจของทุกอย่าง เข้าทางข้างหลังนะ จริงๆทำงานเช้าวันหยุดก็ไม่แย่นะครับเพราะว่าไม่มีคนเลยเราไม่ต้องมาเบียดกับใครทั้งรถบนถนนแล้วก็ที่จอดรถที่ขนของคือไม่มีคนให้เบียดเลย เรียกว่าลากของเข้าไปง่ายๆที่เซตตอนเช้ามันก็มีงานวันเสาร์บ้างครับวันเสาร์อาทิตย์แต่สิ่งที่เราต้องระวังนะครับก็คือเราต้องพกบัตรประชาชนมาแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบนะครับซึ่งผมเนี่ยโดนไล่อัปไปหิไปเข้าทางด้านหน้าเพราะว่าใส่แตะมานะครับข้างหลังนี่เขาไม่ให้เข้าแบบนี้ <laughs> ก็ไม่รู้น้องไม่ได้บอก ปกติก็ใส่แตะอยู่แล้วเดี๋ยวต้องไปเข้าทางข้างหน้าแล้วก็อย่าลืมพกบัตรประชาชนมาด้วยนะครับของผมลืมไว้ที่สตู เช้าจัดใครจะไปจำอะไรได้หมดตื่นมาก็เบลอๆแล้วเอาจริงก็เพิ่งเคยเข้าตลาดหลักทรัพย์ทางนี้นะครับปกติจะเข้าทางด้านหลังตลอดรอบนี้เตรียมตัวมาไม่ทันเพราะเช้าจัด ขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้น3มีคาเฟ่อเมซอนอยู่ชั้น2เรียกว่าถ้าเกิดว่าตอนเช้าเราไม่มีอะไรกินเรายังมีอเมซอนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่บันไดเลื่อนอยู่ข้างหลังนี่ว่า เอาน้ำเปล่ากับแซนด์วิชหมูหยองแฮมชีส ครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องได้มา1ชิ้น เอาให้มันอยู่รอดจนถึงตอนเที่ยงได้ก็เอาละ ไป ลุยหน้างานกันข้างบนนี้ครับ ห้องประชุมสุกรีแก้วเจริญ โอ้ไม่ได้มานานแล้วตอนเช้ายังไม่มีคนเลยนี่ไง วันนี้มาไลฟ์ของตลาดบริษัทตลาดหลักทรัพย์ทิสโก้ อ่ะดูพื้นที่ข้างในกัน วันนี้คนจะนั่งเต็มห้องประชุมตรงนี้นะครับนี่ยาวเลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีถ่ายบนเวที บนเวทีก็มีนั่งสัมภาษณ์กัน แล้วผมจะวางกล้องตรงไหนแล้วเนี่ย ดูก่อนว่าอาจจะวาง ตรงกลางเหรอ แล้วก็ ยิงกล้องซ้ายกล้องขวา อ่ะมี station อยู่ตรงฝั่งนี้ เป็นกระจกแล้วก็โต๊ะยาวไป OB ผม ไม่ยากครับงานไม่ยากบนเวทีมีแสงอะไรอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเอาไฟอะไรเรามา ที่นี่ โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวรอน้องๆมาก่อนไม่แน่ใจว่าเราจะวางกล้องแบบ ซัดไว้ซะตรงกลางแล้วก็แหวกโต๊ะออกได้หรือเปล่า อ่ะมาแล้ว เฮ้ยพี่แดนแบลอะไรมา กาแฟ อ่ะ สถานที่แรกก็คือ เกาะเสาไว้ <laughs> แล้วก็ต้องมี โอ้มีเชือกล้อมด้วยอ่ะ เราไม่มีที่สามารถแบบถ่ายตรงกลางได้หรออ้วน
นู่นนะพี่กลางเรามีแค่นั้นไงอยู่ข้างหลังนู่น
กลางก็คือไปอยู่ข้างหลังเลย
ใช่ครับเพราะว่าต้องเว้นทางเดิน
อ่ะนี่หนึ่งกล้อง อันนี้กล้องอะไรเทเล
เทเลทั้งสองฝั่งพี่ก็
โอเคอันนี้กล้องที่3ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ่ะ ขาตั้งที่เรามานะครับเจ้าตัวนี้ก็คือ Manfrotto Dual 290 นะครับตั้งสูงไว้แล้วก็เดี๋ยวให้คนมายืนตรงนี้เฝ้า1คนแล้วก็เหมือนเดิมใช้หัว Manfrotto MVH 500AH เป็นหัวแพนวิดีโออ่ะตั้งขาวางตำแหน่งไว้ก่อน มุมเสาเลยล็อกไว้ตรงเสาไฟเลย ครับแล้วก็ กล้องกลาง2ตัวโอ้โหคือตอนแรกผมก็คิดว่าน่าจะแบบอยู่สักตรงนี้นะมันจะได้แบบ ส่องออกไปที่เห็นหน่อย ไม่ต้องไปอยู่ตรงนู้นเลยเหรอ สวัสดีครับ นี่เดี๋ยวลองเจรจาตำแหน่งดูนะครับอ่ะ ขาตั้งกล้องอีกตัวก็มาอยู่ตรงนี้นะครับไอ้เจ้าตัวนี้คือ190ฮะสูงสุดเลย 190X นะครับตัว wider ปึ๊บ เหมือนเดิมหัวข้างบนก็เป็นหัว pan วิดีโอตัว MVH 500S เหมือนเดิมนะครับ Manfrotto ยาวไปแต่ตรงนี้มันไกลไปนะเนี่ย ถามว่า Zoom ถึงไหมจะถึงก็ถึงนั่นแหละ ทีมงานผมเนี่ยมาดูหน้างานก่อนนะครับผมก็ตามมาสมทบมาเล่าให้ฟังวันนี้ อ่ะนี่คือของอุปกรณ์เราก็จะแกะกันเพื่อประกอบกันตรง station ตรงนี้ ทีมงาน Liveman จากที่ถามดูยังไง2กล้องตรงนู้นนะครับยังไงก็ต้องวางไว้ริมนะครับเพราะตรงนี้คือแหวกไม่ได้เลยแหวกไม่ได้พอแหวกไม่ได้ปุ๊บไอ้มุมที่อยู่ตรงนู้นก็ต้องเป็น2กล้องที่ ภาพกว้างที่เห็นหัวมนุษย์แล้วก็อีกกล้องหนึ่งก็คือเห็นเฉพาะบนเวทีจับทั้งหมด4คนไปก็ทั้งหมดก็ใช้เลนส์ช่วง tele ทั้งหมดนะครับ ส่วนไอ้จับแคบเนี่ยเหลืออยู่ตัวเดียวก็คือตรงเสาตรงนู้นไว้จับแคบ ส่วนไอ้มุมเนี้ยเป็นมุมที่เอาไว้รองรับกล้องบินวันนี้มีกล้องบินมาตัวหนึ่งนะครับไอ้คำว่ากล้องบินก็คือเป็นกล้องที่เอาไว้ถือเดินถือถ่ายวันนี้ไม่ได้ใช้ gimbal นะครับวันนี้ใช้ Panasonic Lumix GH6 ติดกับเลนส์ 12-35 f 2.8 ตลอดช่วงเราก็จะได้ Dual IS ซึ่งมันจะค่อนข้างนิ่ม แล้วก็ rig กับตัว SmallRig Case นะครับของ GH6 มันชื่อว่าตัว Cobra ตัว Cobra แล้วก็ติดแขนซ้ายขวาไปนะครับเดี๋ยวเอาไมค์มาติดด้วย อ่ะ นี่ตัวนี้จะให้พี่แดนเป็นคนถือนะครับ เป็นเซ็ตเล็กน้ำหนักเบา ถ้าเกิดว่าเราจะเมื่อยเราก็มาจับตัวที่หูหิ้วตัวนี้ได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราตั้งขาตั้งกล้องเสร็จเราก็เอาไอ้กล้องตัวนี้ไปวางแปะพักได้ แค่นั้น เป็นเครื่องออกกำลังกาย
มันยอดมากเลยซาร่า
ตรงนี้เราก็ใช้ขาตั้งอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจะไว้ตั้งข้างนอกตัวนี้คือ Manfrotto Element M2 เป็นขาตั้งสูงเล็กเบานะครับวันนี้ไม่ต้องใช้ความแข็งแรงอะไรมากแล้วก็เราไว้แค่ใช้พักกล้องตอนที่เป็นกล้องบินเท่านั้น ปึ๊บ ขาตั้งนะครับมันกางไม่ยากเพราะว่ามันเป็นขาแบบ M lock ก็คือหมุนปลดล็อกทุกแกนปุ๊บแล้วก็รูดออกมา แล้วก็ล็อกคืนทีละแกนทีละแกนทีละแกนแบบนี้ ก็ ปลดล็อกให้หมด แล้วก็ดึงออกมาทีละแกน ปุ๊บล็อกทีละแกนทีละแกนขาเขานั่งสูง หมุนตัวล็อกด้านบนนะครับเพื่อให้มันอยู่ในระดับที่เป็นไตรพอด
เมื่อวานมาถ่ายโรงเรียน
ปึ๊บ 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 ประมาณนี้ เรียบร้อย หมุนหางปลาครับ ตรงนี้ปึ๊บหมุนตัว center column ขึ้นมาครับปึ๊บประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไว้พักขาก็อาจจะต้องต่ำไว้สักหน่อยประมาณนี้ พี่แดนลองเอาไอ้ตัวนี้มา วางพัก
ไหม
นี่ใช่
เดี๋ยวขอซ้อมก่อน
ปึ๊บ
แบบนี้
เข็มนี้ป่ะ นี่เฉียงมาแบบนี้ปึ๊บวางเข้าไปเพราะว่าฐานของตัว SmallRig ตัวนี้นะครับมันเป็น Arca Swiss
ต้องสไลด์เข้าไหม
ไม่มันต้องหมุนออกหน่อย
อ๋อมันต้องห่างอีกใช่ไหม
ปึ๊บ
เดี๋ยวยังไง
วางมันลงไป
นี่สุดแล้วเหรอ
วางลงไปแบบนี้ปึ๊บแค่นั้นแล้วก็หมุนล็อกเข้าไป จบ
เดี๋ยวเรา
เรียบร้อย
ขอ landing มาอย่างสวยๆ มา
<laughs> ก็ไว้วางพักเพราะว่าตรงนี้มันเป็น ฐานล็อก Arca Swiss นะครับส่วนไอ้ใต้เพจอ่ะมันเป็นเพจข้างล่างยาวเลย ก็เอาไว้แค่ตอนที่แบบอ่ะเมื่อยพักขาหรือว่าอยากจะตั้งกล้องทิ้งนิ่งๆอ่ะลองล็อกดู
สบาย
ปึ๊บเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็เป็นหัวบอลก็ปรับได้หมุนมุมกล้องถ้าเกิดว่าจะตั้งทิ้งนิ่ง โอเคครับ เป็นเซตบินแล้วก็เซตตั้งภายในชุดเดียวแล้วก็ขาตั้งอีกตัวที่ติดกับกล้องตัว GH5 นะครับ 35-100 ติดกับเลนส์ 35-100 นะครับก็มาอยู่ตรงกลาง เราจะต้องวางคู่กันวางไว้ตรงกลางตรงนี้ นี่ จะไม่ขวางทางเดินเขาจะไหมเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเราวางไว้คู่กัน
เขาเสียบไอ้นี่อยู่เดี๋ยวเรา
นี่อะไรอ่ะ
มีปลั๊กที่แบบ
หุ่นทำความสะอาด 2 ตัวนะครับตัวหนึ่งเป็นตัว S1H เฮ้ยไม่ตัวนี้เป็นกล้อง Panasonic Lumix S1R นะครับติดเลนส์ 24-105 เข้าไป อันนี้ก็เป็นภาพกว้าง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นภาพแคบที่เจาะบนเวทีจริงๆจะสลับกันก็ได้นะครับเพราะระยะมันถึงกันทั้งคู่นะครับ GH5 เป็นกล้อง Micro Four Thirds นะครับ 35-100 ก็คือ 70-200 อ่ะซูมเข้าไปได้สุดพอสมควร f2.8 ด้วย อีกตัวหนึ่งก็เป็นขาตั้งตัว Manfrotto BefreeGT แล้วก็เหมือนเดิมติดหัวตัว MVH500AH นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีคนคุมอยู่ไว้แผนกล้องซ้ายขวา กดล็อก pan ซ้าย pan ขวาเป็นหัว pan วิดีโอแบบระบบน้ำมันนะครับแล้วก็มี counter balance แบบถ้าเกิดว่าเราดันลงไปมากเกินปุ๊บมันก็จะเด้งกลับแบบนี้นุ่มๆอ่ะ สองตัวตรงนี้นะครับจะต่อไฟตรงก็จะมีปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้ต่อ DC coupler ตัว S1R เนี่ยสามารถต่อกับ USB C to C ได้เลยนะครับ USB เข้ามาที่ตัวนี้ เป็น PD แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้ต่อ DC couple นะครับ GH5 คือถ้าเกิดว่าเราดูจากมุมกล้องแล้วเนี่ยดูคนอยู่ตรงกลางเล็กนิดเดียวเองนะครับ เอาไปวางไว้2กล้องตัวนั้นนะเปลี่ยนละไม่เอาละเอาไว้ตรงนั้นกล้องเดียวพอ Zoom เขาเข้ามาแล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งมาจับใกล้ๆตัวนี้ดีกว่า แต่ใกล้ขนาดนี้3-500ยังแคบอะแต่ว่ามันไม่มีที่ให้เราแบบไปตรงกลางละมันแน่นไปหมดแล้วก็เลยได้แค่แบบพื้นที่ตรงเนี้ย อ่ะขยับ มาอีกหน่อยตรงนี้ก็ได้นะอ่ะปุ๊บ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  ตัวเด นี่แคบสุดนะ แคบสุดยังได้แค่นี้เลย จริงๆจับสัมภาษณ์นี่มันจะต้องแคบกว่านี้ แต่ว่าไม่เป็นไรเอาเท่าที่ได้ อ่ะทีนี้พามาดูอีกกล้องหนึ่งนี่ โอ้โห อยู่สมุมเลยมันเห็นไหมเนี่ย เปิดกล้องครับ S5 Mark II ครับเอ้ยอันนี้พอที่จะแคบได้นิดหน่อย สมมุติว่าโอ้โหแต่ว่าก็ยังไกลอยู่ดีนะครับไกลอยู่ดี อ่ะส่องไปที่ตรงนี้ ก็คงจับฝั่งนี้ได้ครับฝั่งนี้แบบพูดได้หนึ่งคนตรงนี้หนึ่งคนแค่นั้น ถ้าอีกคนนึงมานั่งก็จับเดี่ยวได้ก็นี่ Zoom สุดละ แล้วนี่เลือกตั้งเป็น crop APS-C แล้วนะ เราตั้งกล้องนะครับปุ๊บนี่ crop APS-C แล้วนะครับ crop แล้วแคบสุดแล้วเนี่ย สุดแล้วไม่ไหวแล้วท้อแท้ white balance 5,500K นะครับ อ่ะก็เท่าที่ได้เพราะตรงกลางนี่ก็คือต้องให้คนนั่ง มุมกล้องก็ท้อแท้หน่อย แล้วก็วันนี้นะครับผมน่าจะเป็นทีมเสริมก็คือเป็นทีมเก็บบรรยากาศเก็บภาพเก็บสำรองบันทึกการบรรยายไว้นะครับมันจะมีทีมหลักที่เขาเหมือนถ่ายอยู่ดังนั้น มุมภาพที่เขาเตรียมไว้ให้เนี่ยก็ประมาณเนี้ยพอละ เราเบรกอยู่แค่ตรงนี้ ที่เหลือก็เป็นเรื่องของการเก็บสายครับซึ่งตอนนี้ยังรอของทีมงานเขาอยู่ของผมเนี่ยลากสายจากตรงนั้นเป็นสาย HDMI นะครับ 20-30 เมตรเนี่ยลากมาเดี๋ยวมันก็ต้องแรปสาย เพราะว่าเดี๋ยวคนมันจะขุดแน่นอนแต่ก็ยังไม่กล้าแรปยาวเพราะว่า อีกเส้นเนี่ยมันเป็นของทางอีกทีมหนึ่งซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะกูแรปเลยดีไหมนะเขา จะย้ายสายไหมนะเลยแรปไว้เปล่าๆก่อนแต่ถ้าเกิดว่าชัวร์แล้วเดี๋ยวมันจะต้องแรปทั้งหมดนะครับเดี๋ยวก็ค่อยๆลายสายมา สายยาวก็ม้วนกันเหนื่อยหน่อยนะครับ สาย100 เมตรจะได้ใช้ไหมวันนี้
ได้ได้ได้
จริงเหรอใช้ไปกล้องไหน
นู่นละพี่
อ๋อกล้องกลาง
ขาดไปแค่3 เมตรอะ
จริงเหรอ20ไม่พอ
ไม่
ไอ้เหี้ย
20ไปนู่นแล้ว20ไปกล้องไกลแล้ว
สมมติงานแบบนี้เราต้องการกี่เมตร
งานขนาดนี้
ผมว่า30-40อยู่
30 กับ 50
30กับ50
อยากได้อะไรเพิ่ม
30ก่อนก็ได้
30 นะ ขี้เกียจม้วนนะดูม้วนดูม้วน
เอา พยายามเอามาให้น้อยสุดอยู่เพราะว่ารู้ว่าถ้าดึงเละมันจะเป็นยังไงชะตากรรม
เออ เพราะหัวใจนะครับไม่ใช่พวกสายตรงนี้นะครับหัวใจมันอยู่ที่หัวนะครับดูหัว
ตอนนี้เหมื อนกู้ระเบิดอะตอนนี้
หัวได้แตกสลายไปแล้ว
หัวนี่แบบ ถ้าหัวพังนี่คือจบทั้งสายเลย อ่ะเวลามาหน้างานก็เก็บกันบ้านขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าเราขาดสาย30 เมตรจริงๆถ้าเกิดว่าสถานการณ์แบบนี้เราสามารถแก้ปัญหาได้โดยการใช้ Wireless HDMI แต่ถ้าเกิดจะให้ภาพมัน sync กันทุกกล้องนะครับ Wireless HDMI เนี่ยมันต้องเป็นระบบ Wireless HDMI ทุกตัวไม่ใช่สายอันไร้สายอันนะครับถ้าเกิดว่าไปส่องที่หน้าพิธีกรเนี่ยเสียงมันจะไม่ sync กันเพราะว่า Wireless HDMI มันจะช้ากว่านิดนึง นิดนึง
เป็นอย่างนี้
คือถ้ามันเป็นกล้องบรรยากาศก็พอได้แหละแต่วันนี้ไม่ได้เอามาเพราะว่า
มันไม่พันงี้ได้ ซื้อข้างในอ่ะ
อยู่นอก scope งาน
มันดีอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดถ่ายสัมภาษณ์เดี๋ยวมันจะไม่ sync กันด้วยนะครับตรง station ของเราเนี่ยนะครับสำคัญที่สุดนะครับก็คือระบบไฟนะครับ ซึ่งระบบไฟเนี่ยเราก็ต่อปลั๊กไว้2อันเนี่ยพอที่จะชาร์จพวกกล้องนู่นกล้องนี่ GoPro ต่อปลั๊กต่อไฟตรงกล้องอยู่ใกล้ๆตรงนี้ชาร์จแบตอะไรได้หมดนะครับเพียงแต่ว่า มันจะต้องถูกลากมาต่อพ่วงปลั๊กที่1นะครับ และไล่สายไป ไล่สายไป ไล่ไป <laughs> เส้นชีวิตอยู่ตรงนู้น ซึ่งไอ้เหี้ยอยู่ไกลมาก เวลาพ่วงตรงนี้ต้องเนี่ย โอ้มันลอยอ่ะ มันทำให้มันไม่ลอยได้ไหมหรือว่าตึง
ก็แปลกอะไรพี่
เฮ้ยคุณอย่าดูถูก
ตาม safety ตาม safety
อย่าพยายามอย่าให้มันลอย เพราะเมื่อกี้ก็คือเตะหลุดไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ยหัวใจอยู่ตรงนี้เลยก็เลยจะต้องแบบค่อยๆไล่สายนะครับอันนี้หน้างานมันจะต้องซีเรียสเรื่อง ระบบไฟมากเพราะเราเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้า ไล่สายเสร็จก็เดี๋ยวจะแรปยาว เมื่อกี้เพิ่งได้คุยกับทางลูกค้านะครับก็คือเดี๋ยวจะขอเป็นมุมกล้องเพราะว่า มันอยู่ไกลไปมันไม่สวยจริงๆแล้วก็เลยเจรจานะครับก็คือขอเลื่อนกล้อง ตัวนี้มาข้างหน้าเลยนะครับแล้วก็เอาเก้าอี้ตรงนี้ออกไปเลยมันจะได้มุมภาพที่ขยับเข้าไปใกล้หน่อยนี่ตอนนี้ก็คืออยู่ใกล้ละอยู่ข้างหน้าตรงนี้ ส่องไปที่ตรงกลาง ส่วนไอ้ตอนแรกที่มันอยู่มุมเสาตรงโน้นน่ะโอเคเราก็ขยับมาข้างหน้ามันจะได้แบบรับหน้าได้สวยหน่อยแล้วก็ตรงไหนเว้นก็เอาเก้าอี้ออก เท่านั้น เพราะอยู่ไกลไปมัน Zoom ไม่ถึง Zoom ไม่ถึง คือหน้างานอย่างเงี้ยเราต้องอาจจะต้องเจรจาว่า โอเคถ้ามันขวางทางเดินแล้วก็เอาเก้าอี้ที่คนจะเดินออก ไปเลยจบแก้ปัญหา เพราะเวลาที่เหลือคือรีบลายสายใหม่แค่นั้นเองนะครับส่วนกล้องกลางที่มันอยู่ข้างหลังตรงนั้นมัน Zoom เข้ามาถึงอยู่แล้วอันนี้ไม่น่าติดอะไรถ้าเกิดว่าสุดวิสัยจริงถ้าเลนเราไม่ถึงอ่ะเราก็ต้องรื้อตรงกลางออกแล้วก็เว้นเก้าอี้ออกคือบางทีเราอาจจะไม่ต้องไป fix กับคำว่า เขาจัดเก้าอี้ไว้แล้วก็ได้นะครับเพราะว่างาน final สุดท้ายผลลัพธ์ที่ต้องการก็คือภาพที่สวยถ้าเกิดว่ามันติดปัญหาเรื่องเก้าอี้คนจะเดินมานั่งเก้าอี้ตรงนี้เอาเก้าอี้ออกเลยฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันจะมีทางเดินคนเดินมันขวางทางกล้องขวางทางเดินสร้างทางเดินให้เขาครับเอาเก้าอี้ออกครับมันจะมีทางเดินฮะแล้วก็เดี๋ยววางกล้องแล้วก็รับสายกันใหม่ แต่ว่าไอ้กล้องตรงกลางอ่ะมันมีอยู่ตัวเดียวนะครับดังนั้นผมว่าเดี๋ยวจะเอาไอ้กล้องที่ส่องย้อนกลับไปที่คนเนี่ยให้น้องอ้วนนะครับยกออกไปแล้วก็ไปวางเสริมไว้ที่ตัวตรงกลางไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่มีกล้องถ่ายสไลด์กล้องถ่ายสไลด์เนี่ย มันจะต้องเก็บทั้งหมดพอเก็บทั้งหมดปุ๊บภาพคนมันก็จะเล็กมันก็เลยต้องมีอีกกล้องหนึ่งนะครับ Zoom crop เข้ามาที่ตรงเวทีที่นั่งให้มันเป็นภาพแคบสรุปว่าไอ้ตรงกลางเนี่ยมันจะต้องใช้2กล้อง เป็นกล้องแคบกล้องกว้าง นี่อยู่ตรงนี้เลย พอเอาอีกตัวมานะครับไอ้ตัวนี้มันต้องเป็นกล้องบินเราก็เลยต้องเอา Wireless HDMI มานะครับก็คือเราใช้ตัว Accsoon CineView SE ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มัน HE เป็นพอร์ต HDMI นะครับแล้วก็ต่อแบตเตอรี่เข้าไปแล้วก็มาตั้ง standby รอไว้ซึ่งเดี๋ยวมันจะต้องถูกถอดพอร์ต HDMI ตัวนี้ออกไปก่อนนะอันนี้เรามา test สัญญาณก่อนก็เอาขามาอีกขาหนึ่งครับตั้งทิ้งไว้ ตั้งอยู่ข้างๆตรงนี้ แล้วเดี๋ยวไปดูว่าสัญญาณมาหรือเปล่า เซตดูอลังการนะแต่ตัวนี้จะต้องถูกถอดออกไปถ่ายก่อนหน้างานบรรยากาศตอนแรกข้างนอกก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูสัญญาณ ดึบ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  ภาพมาไหม ภาพยังไม่มา เปิดยัง ภาพมาแล้วนะครับนี่อยู่นี่ HDMI in 4นะครับมีครบทุกกล้อง แล้วก็เดี๋ยววันนี้เวลาเราทำงานเราก็ต้องสื่อสารกันนะครับเราจะใช้เจ้าตัว Saramonic ตัว WiTalk ตัวนี้WiTalk WT5 WT5D ใช่ไหม ก็จะติดหัวทุกคน แล้วก็ติดหัวทุกคนแบตเตอรี่นะครับเราเอามาที่ชาร์จตรงนี้ด้วย <laughs> เพราะชาร์จทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ก็พอสวมมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เราหักเสาไม้ลงมาปุ๊บก็คือเราก็จะคุยกับทุกคนปุ๊บเปิดเครื่อง
เริ่มแล้วว่าประมาณ9:45จะเริ่มเข้า
ฮัลโหล test ได้ยินไหมครับ test test พี่ยังไม่ได้ยิน test test โอเคพี่ได้ยินเบสละ เบสได้ยินพี่เปล่า โอเคอ้วนได้ยินพี่เปล่า โอเค
ไปห้องน้ำก่อนได้ปะ
ตามนั้นก็ใช้วิธีนี้สื่อสารกัน ลอง test มุมภาพนะครับตอนนี้ก็ ใช้ได้เนี่ย มุมกว้างมุมแคบนะครับแล้วก็บนเวทีกล้องกลาง แต่กล้องกลางเนี่ยเดี๋ยวจะมีกล้องกว้างกล้องแคบ โอเค ทุกมุมพร้อม ตอนนี้ system เกือบพร้อมหมดแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูทั้งหมดภาพรวมของระบบตรงโต๊ะ control บ้าง โต๊ะ control ตรงนี้นะครับใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับ แค่โต๊ะยาว 1 โต๊ะนะครับ จริงๆเคยใช้เล็กกว่านี้ แต่ว่ามียาวก็ดี มีอะไรบ้างเดี๋ยวชี้ให้ดูทีละอย่างนะครับ switcher นะครับเป็น DeviceWell ตัว HDS นะครับเหมือนเดิม 9125 ปัจจุบันมี 9325 มีหลายตัวหลายโมเดลเลยนะครับ ผมยังใช้ 9125 อยู่ ก็คือเป็นตัว switcher 4 HDMI input ก็คือกล้องทั้งหมด 4 ตัวที่บอกไปเมื่อเช้าเนี่ยเข้า in 1 นะครับ แล้วก็ out ออกมา 1 เส้นนะเข้า in เนี่ยก็จะมีภาพทั้งหมด 4 อัน แล้วก็กดตัดสลับนะครับกล้อง 1 2 3 4 เนี่ยนะครับ กล้อง 4 เดี๋ยวรอพี่แดนเข้ามา ภาพนะครับ เอาออกไป 1 เส้นนะครับ มาเข้าที่นี่การ์ด capture Gira Duo นะครับ Gira Duo เป็น video capture แบบ USB ที่เป็น 2 HDMI input นะครับ วันนี้เข้าอันเดียว แล้วก็ต่อ USB นะครับ ต่อ USB เข้าที่คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ก็คือตัว Lenovo Legion 5 2022 นะครับ ก็เปิด OBS ขึ้นมา แล้วก็ Video Capture บวกเข้าไป มีแค่ภาพกับเสียงแค่ 2 ซอสง่ายๆเองนะครับ เพราะว่าภาพเข้ามาเนี่ย เราสามารถกดตัดสลับที่ตัว switcher แล้วภาพก็จะไปที่ตัวคอมพิวเตอร์ได้เลยแบบไม่มี delay เพราะว่าผ่านการ์ด capture เรียบร้อยแล้ว คอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีภาครับภาพภาพก็คือ switcher ผ่านการ์ด capture เข้าไปนะครับ แล้วก็ภาคเสียงก็จะมีแค่ตัว Zoom H6 ตัวเดียว Zoom H6 เนี่ยก็จะรับเสียงจากนู่นนะครับข้างบน ข้างบนตรงนี้เป็นตัวห้อง control เสียง ซึ่งไม่ได้ลากสายนะครับ เหมือนเขาจะมีสายต่อมาจาก ทางไหนนะกำแพง
เขาลากสายจากเสา
สายมันอยู่ตรงเสาตรงนู้นนะครับ ก็แค่ลากสายมานะตู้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 มาที่ตรงนี้นะครับ โอ้เสียงมัน peak นะ เสียงมัน peak ลดหน่อย นี่ถ้ามันกระพริบมันจะ peak แล้วก็เอาเสียงเข้ามาในตัวคอมพิวเตอร์แค่นี้มี2ซอสภาพกับเสียง เราก็จะได้ภาพเสียงที่ชัดแค่นั้นเองนะครับง่ายๆ จะบันทึกจะไล่ออกไปก็ได้ ส่วนคอมพิวเตอร์ที่ใช้อยู่ตอนนี้ครับก็จะต่อจอมอนิเตอร์อีก 1 จอนะครับเพื่อเอาไว้ดู status หรือว่าเอาไว้สื่อสารเอาไว้ทำงานอย่างอื่นนะครับ ส่วนหน้า OBS เนี่ยต้อง standby ทิ้งไว้เลย 1 จอนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นหน้าสำคัญที่สุดที่เอาไว้เช็คระบบ คอมพิวเตอร์ต่อหูฟังมอนิเตอร์ 1 ตัวนะครับ จริงๆอาจจะต้องมี 2 เพราะว่าเราต้องต่อฟังตัวที่มิกเซอร์ด้วย แล้วก็ต่อฟังที่ปลายทางด้วย แต่ปลายทางสำคัญที่สุดดังนั้นเราฟังที่ปลายทางก่อนนะครับ เก็บไว้ตรงนี้ เพราะบางทีถ้าเกิดว่าเสียงมันดับไปนะเราจะไล่เช็คได้ ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่ใส่ Intercom อย่างเดียวเนี่ยเสียงหน้างานที่หายไปนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับเนี่ย system ตรงนี้มีแค่นี้เอง ส่วน HDMI ตัวสุดท้ายนะครับเนี่ยมันก็จะใช้ตัว CineView HE นี่ Wireless HDMI ซึ่งมันก็จะเข้ามาที่ IN4 ซึ่งเป็นกล้องพี่แดนซึ่งถ่ายอยู่ข้างนอกเมื่อกี้นะครับ ภาพมุมภาพเซตทั้งหมดแล้วเรียบร้อย พร้อมถ่าย คนยังไม่เข้า ต้องรอเขาลงทะเบียนเสร็จ ตอนนี้ก็ทยอยเข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วอ่ะไปเดี๋ยวเราเริ่มทำงานกันดีกว่า ไปครับ
คุณคมสอนประกอบผล และคุณนวรัตน์เจริญประพิน ขึ้นแลกเปลี่ยนมุมมอง และร่วมแสดงความคิดเห็นบนเวทีได้เลยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ เราจะบอกว่า คือทิสโก้เนี่ย <laughs> บอกก่อนแล้วกันว่า ทิสโก้เนี่ยคือเราอ่ะไม่ค่อยได้สัมภาษณ์ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยโตมาจากสายวิเคราะห์วิจัยสายสถาบันทำไมตั้งหัวว่าดอกเบี้ย peak กลางปีแสดงว่าเรามั่นใจมันจะ peak กลางปีนี้ละ
ใช่ครับ แล้วผมคิดว่าคือตลาดก็มองแบบนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยคือ ดอกเบี้ยเนี่ยมันมีผลกับการลงทุนเนี่ย มาก มากกว่าทุกอย่างเลยนะถ้าเราดูในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ ย้อนกลับไป 2020 นะครับเรามีโควิดนะครับมี recession ที่ รุนแรงที่สุดในช่วงชีวิต
นะครับก็มีทั้งหมด 8 ตัวนะครับตัวใหญ่ 5 ตัว ตัวเล็ก 3 ตัว 8 ตัวฮะ มาดู ทำไมเชียร์ SCB นะครับทำไมเชียร์ SCB ข้อแรกเลยฮะฐานแข็ง นะครับแล้วก็ครบสูตรฮะครบสูตรของหุ้นที่น่าจะจบการสร้างฐานแล้วนะฮะคือ 1ทำ higher low นะครับ 2มัน confirm หลายหน 3ไอตัว MACD เหนือศูนย์
เสร็จเรียบร้อยอ่ะจบแล้วครับงานวันนี้ ตาจะปิดตื่นเช้ามาง่วงมากอ่ะเสร็จแล้วหยุด record หมดแล้วนะครับที่เหลือก็คือ รีบเก็บของปกติเก็บของเนี่ยจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแต่ถ้าว่าต้องรอก๊อปให้ลูกค้าก็คือเกือบชั่วโมงเสร็จแล้วก็ลองเช็คไฟล์เปิดดูอ่ะเสียงมาไหม สวมหูฟังฟัง เป็นไง เข้ามาปกตินะ โอเคอ่ะลองถามลูกค้าจะก๊อปเลยไหมหรือจะให้อัปโหลด อ่ะแล้วก็เนี่ยเก็บของค่อยๆเก็บแล้วก็เดี๋ยวต้องเลาะสายออกทั้งแถบตัวยาวเป็นงูไปตรงนู้นเลย ผมชอบที่นี่มากนะคือนาฬิกาเนี่ยโอ้แม่งโคตรใหญ่มันทำให้เห็นว่าเราจะไม่แบบผิดเวลาแน่นอนหรือใครทำอะไร late เนี่ยแม่งนาฬิกาฟ้องมากๆอยู่ตรงนี้ นะครับ system ตรงนี้ สบายๆ อยู่ได้ยาวๆนะครับ GH6 ที่เอามาประกอบก็คือต่อ USB พอพี่แดนใช้ข้างนอกเสร็จแล้วผมก็มาต่อ USB ตั้งเป็นอีกกล้องหนึ่งนะครับ ซึ่ง USB ตรงนี้ก็จะเป็น USB C to C ก็ต่อกับปลั๊กเลย อันนี้ปลั๊ก1นะครับ แล้วนี่ปลั๊ก2นะครับ ต่อ S1R นะครับ ใช้ C to C ไม่รวมกันนะ มันดูเหมือนมีพอร์ตเหลือนะ แต่ต้องใช้แยกกัน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันดึงไฟ เท่านั้น ส่วน ตัว Wireless HDMI ก็เอามาต่อกับ GH6 เหมือนกัน เพราะว่าลากสายมาไม่ถึง <laughs> สาย100 เมตร ตอนนี้มีเส้นเดียว แต่ใช้ Wireless HDMI ก็สามารถ sync ได้แบบไม่ได้รู้สึกว่าติดขัดมาก เพราะว่ามันเป็นกล้องกว้างนะครับ แต่ถ้าเป็นกล้องแคบมันอาจจะรู้สึกถ้าเทียบกับสาย แต่ก็ไม่มีปัญหาต่อ Wireless HDMI ต่อสาย HDMI เข้าไป จบจบจบ แต่งานนี้คนดีมาก เพราะว่าไม่มีใคร ไม่ค่อยมีคนซนเหยียบนู่นเหยียบนี่อะพี่
มันไม่มีคนเดิน
ไม่มีคนเดิน <laughs> เก็บของหาข้าวกิน
มันไม่มีคนเดิน
เบื้องหลังงานวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าไลฟ์ก็แค่หาอินเทอร์เน็ตดีๆ มาเพิ่มแล้วก็กด ไลฟ์แค่นั้นเอง วันนี้เป็นงานบันทึก แต่ก็ใช้ production ที่เล็กๆ ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ใช้คนไม่เยอะ เนี่ยอยู่แค่ตรงนี้เอง ส่วนฝั่งนี้เป็นฝั่งพี่ที่เขากดสไลด์ ส่วนฝั่งเราเป็นฝั่งบันทึกถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็กล้องทุกกล้องก็จะบันทึกไว้ด้วย ทุกกล้องบันทึกไว้ ปึ๊บนะตรงนั้นนะเดี๋ยวน้องอ้วนเราเก็บกล้องละ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับ